สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้า สวัสดี FC ใหม่และ FC เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจจ้ามื้อนี้จอยกับมีแนวทางลาวพัฒนาสูตร1เม็ดเดียวของวันที่ 13 เดือน 9 2564 มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ 13กลับมาเบิ่งผลสรุปวันที่ 9 เดือน 9 กันก่อนนะจ๊ะเนาะว่าน้องจอยหายตัวใดไปแน่จ้ะ วันที่ 9 เดือน 9 สูตร 1 เม็ดเดียวลาวพัฒนาน้องจอยให้เด่นอยู่ที่ 8 1 วิ่งลูด 1นะจ๊ะเนาะ ผลสรุป 6 ตัว 2 1 7 3 7 9 2 1 7 3 7 9นะจ๊ะเนาะ2ตัวล่างชุด 6 ตัว 2 1 2 ตัวล่างชุด 4 ตัว 7 3 3 ตัวบน 3 7 9นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า2ตัวล่าง 2 1น้องจอยให้เด่น 1 วิ่งลูด 1นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าน้องจอยก็เข้าเด่น 1 วิ่งลูด 1จ้ะ ส่วนตัวเจาะน้องจอยก็เจาะเข้า2ตัวล่างอยู่ในชุด 6 ตัวนะจ๊ะเนาะ2 1น้องจอยเข้า ตัวกลับ 1 2นะจ๊ะเนาะแถมเป็นตัวเน้นที่น้องจอยเน้นให้พร้อมจ้าพี่น้องจ้า2ตัวล่าง อยู่ในชุด 4 ตัวน้องจอยหลุดไปเนาะจ๊ะเนาะ3ตัวบนน้องจอยก็หลุดไปเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยมาเข้า2ตัวล่าง2 1น้องจอยเข้าตัวกลับ1 2เนาะจ๊ะเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ๊ะเนาะมาเข้าเด่น1วิ่งลูด1เนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามลาวพัฒนาสูตร1เม็ดเดียววันที่9เดือน9นะจ๊ะลาวพัฒนาสูตร1เม็ดเดียววันที่13เดือน9 2564แต่ก่อนสิไปรับชมกับมาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะจ๊ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางมีเข่ามีรุดเนาะจ๊ะเนาะปรับปนกันไปจ้ะชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นน้องจอยจะให้เด่นอยู่ที่2จ้ะ เด่น4จ้ะเด่น2เด่น4วิ่งลูดอยู่ที่4จ้ะมาเบิ่งตัวเจาะกันเนาะจ้ะเนาะตัวเจาะก็จะมี40 41 42 43 44 45 46 47 48 49จ้า สามตัวสามตัวก็จะมี 8 1 4 8 1 4เนาะจ้ะแล้วก็มี 2 4 1 8 2 8จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้า8 1 4 4 1 4 4 4 6 4 8จ้า อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าพี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกับทุกครั้งนะจ๊ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้าถ้าเกิดว่ามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้าถ้าเกิดว่าบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นได้จ้าพี่น้องจ๋าแนวทางมีเข่ามีรุดนะจ๊ะเนาะปรับปรุงกันไปจ้ารับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนจ้ามีโชคมีชัยกันทุกคนจ้าเข้ามาเลยก็ฝากเป็นกำลังใจกับน้องจอยนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า